สวัสดีครับ เรามาต่อกันในตอนที่ 5 ครับ การสร้างหน้าแสดงรายละเอียดการสั่งซื้อ ในตอนที่ 5 ครับ ผมจะพา query เพิ่มเติมครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราได้ query ข้อมูลสินค้ามาแสดงแล้วนะครับจำนวนการสั่งซื้อมาแสดงแล้วราคารวมมาแสดงแล้ว ต่อไปครับคือ เราต้องแสดง Order ID แสดงที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ แล้วก็แสดงว่าซื้อเมื่อไหร่ แล้วก็แสดงสถานะต่างๆ ซึ่งนะครับข้อมูลดังกล่าว เราเก็บไว้ในตารางที่ชื่อว่า order underscore head นะครับ ตารางนี้นะครับผมดับเบิลคลิกคัดลอกไปได้เลย กลับไปที่โค้ดครับ ในโค้ดของเรานะครับ ที่มีการ query ข้อมูลก่อนหน้านี้ เราได้เรียกข้อมูลมาแล้ว 2 ตารางด้วยกัน ก็จะมี order detail แล้วก็ tbl underscore product prd นะครับ ก็คือตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลสินค้านะครับ ต่อไปครับ เราจะไป inner join เพิ่มครับการ inner join ครับ ผมจะเอาไว้ต่อจาก from เลยนะครับ เอาไว้ก่อน inner join จากตารางสินค้านะครับผมพิมพ์ inner join แบบนี้ครับ แล้วก็ชื่อตาราง order head ผมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น h ฮ่องกงสั้นๆแบบนี้ครับ แล้วก็ on ครับว่าจะเอาคอลัมน์จากตารางอะไรมาเทียบกันนะครับ เราเริ่มจากตาราง ddoc ครับ d จุดก็คือมาจากตาราง order underscore detail นะครับ จุดด้วยชื่อคอลัมน์ที่เราจะเอามาเทียบกัน ก็คือ o underscore id วรรคเท่ากับ แล้วก็ของมันเองครับก็คือ h dot o underscore id เห็นไหมครับ query ง่ายๆแบบนี้ join ง่ายๆแบบนี้ครับเราไปดูที่ตารางจริงๆก่อนว่าใน order detail มีคอลัมน์นี้อยู่จริงหรือเปล่าเห็นไหมครับ o underscore id เอาไว้เก็บ order id ที่มาจากตาราง order head นะครับ เพราะว่าในการสั่งซื้อสินค้า 1 รายการ1 order นะครับ เราซื้อกี่รายการก็ได้ ซื้อจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเก็บคอลัมน์หรือว่าคีย์อ้างอิงครับ ก็คือ o underscore id นะครับ ซึ่งมันสัมพันธ์กับตาราง order head ครับนี่ครับ order head ที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ลูกค้านะครับนี่ครับ o underscore id เป็น primary key นะครับ ผมเจาะที่อยู่ในตาราง order underscore head เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องมีการอ้างอิง key หรือว่าอ้างอิงชื่อคอลัมน์ให้ถูกต้องนะครับ ชื่อคอลัมน์ก็ต้องอ้างอิงให้ถูกต้องนะครับ ชื่อตารางก็ต้องอ้างอิงให้ถูกต้องเหมือนกันนะครับผมนี่คือบรรทัดที่เพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ เรานะครับ inner join เพิ่มเพื่อจะเรียกข้อมูลของลูกค้ามาแสดงครับว่า order ID นี้มีการส่งสินค้าไปที่ไหน สั่งซื้อเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็สถานะเป็นสถานะที่เท่าไหร่อยู่ในตอนนี้นะครับเมื่อ inner join เสร็จแล้วครับ เราไปวุ่นวายส่วนของ select ต่อครับ select ครับ เราก็ comma เพิ่มครับ นะครับ แล้วก็ในตาราง order head เราเรียกมาทุกคอลัมน์เลยใช่ไหมครับ เราก็ใช้วิธีนี้ครับ h dot แล้วก็ star นี่ครับ s dot แล้วก็ star นะครับ ซึ่ง s นะครับแทนตาราง order head ครับ นี่ครับ as เป็น s ฮ่องกงนะครับผม คุณจะ add เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมจากนั้นครับ พา print r อีกทีหนึ่งครับprint r มาอีกแล้ว ผมจะพา print r นะครับ บรรทัดที่ไฮไลท์ไว้ครับenter ลงมาครับ echo pre นะครับ มาอีกแล้วนะครับปิดให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ copy เพิ่มครับวางแล้วก็ปิดแท็ก อยู่ระหว่างกลางก็คือ print r แล้วก็ตัวแปรนี้ครับ row detail ครับเอามาแสดงครับ เราอยากรู้ว่าที่เรา query นะครับ มันได้ข้อมูลออกมาไหมนะครับนี่นะครับ3บรรทัดนี้นะครับ ตามมาอีกแล้วครับ ไม่ว่าจะทำงานบนฟอร์ม หรือว่าทำงานบน query นะครับ เราสามารถใช้ print r ได้หมด แล้วก็ทำงานบน session ก็เหมือนกันนะ print r ก็ได้ var dump ก็ได้แล้วแต่เรานะครับเมื่อมีการ print r ตัวแปร row detail แล้วนะครับ save refresh ดูผลลัพธ์ครับว่ามันได้อะไรออกมานะครับrefresh เห็นไหมครับ นี่คือข้อมูลอยู่ใน array ชุดนี้ที่เราได้ไป query ข้อมูลออกมานะครับมีชื่อผู้ซื้อด้วยนะครับ มีที่อยู่ในการจัดส่งอีเมลเบอร์โทรนะครับผมเมื่อเราเห็นแล้วว่ามัน query ข้อมูลออกมาได้แบบนี้นะครับ ไม่มี error อะไรเกิดขึ้น ในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็เรียกข้อมูลมาแสดงนั่นเองนะครับปิด3บรรทัดนี้ไปก่อนนะครับ การแสดงข้อมูลนะครับ การแสดงข้อมูล เราจะไปแสดงไว้บน tag table ใช่ไหมครับผม ข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูลของคนสั่งซื้อนี่ครับ เราจะแสดงต่อจากรายละเอียดการสั่งซื้อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ query ของเราครับ มันอยู่ล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้อยู่ก่อน อยู่ดีๆนะครับ ถ้าสมมุตินะครับ เราจะไป echo row detail แล้วก็ใส่ชื่อคอลัมน์ที่ต้องการ echo มานะครับ อย่างเช่น คอลัมน์ที่ชื่อว่า กลับไปดูนิดนึงนะครับ จากตาราง order head นะครับ อย่างเช่น o underscore name คือชื่อของลูกค้านะครับแล้วก็ไปวางนี่ครับ echo ตัวนี้นะครับ เราไว้ต่อจาก tag h3 ซึ่ง query ตัวนี้มันอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้ ถ้าเราเอาข้อมูลที่เราต้องการแสดงไป echo ไว้บน query นะครับ มาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวใน condb ครับ ใน condb เราปิดตัวนี้ไปนิดนึงครับปิดการแจ้งเตือน error นี่ครับ ต้องปิดตัวนี้ด้วยนะครับ หรือว่าลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ป้องกันการแจ้งเตือน error ที่เกิดขึ้น นะครับในกรณีที่ขึ้น production แล้ว นะครับหรือว่าถ้าเราใส่ตัวแปรอะไรถูกต้องเนี่ยมันไม่ต้องใช้แล้วนะครับผม save แล้วก็ refresh อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ มันจะขึ้น undefined variable row detail นะครับเป็นเพราะว่าเมื่อกี้ นะครับใน part 1เรามีการปิดการแจ้งเตือนเกิดขึ้น นะครับใน condb ที่อยู่ใน folder online product เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้อง ลบทิ้งไปเลย นะครับไม่ต้องใช้แล้วนะเพราะว่า เราจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง นะครับถูก syntax นะครับถูกโครงสร้างของภาษา PHP เวอร์ชันใหม่ก็คือเวอร์ชัน7นั่นเองนะครับผม ลบทิ้งไปครับเดี๋ยวอะไรที่มัน error เราก็ค่อยไปไล่แก้นะครับ ถ้ามันขึ้น undefined แบบนี้แสดงว่า มันไม่รู้จักตัวแปรนี้ใช่ไหมครับเหตุผลที่มันไม่รู้จักเป็นเพราะว่า กลับมาที่ order detail ครับ เรา query ไว้ข้างล่าง แต่โค้ดที่เราไปแสดงหรือ echo นี่เอาไว้ข้างบนซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าโค้ดมันทำงานตามบรรทัด นะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับโค้ดมันทำงานตามบรรทัด นะครับมันจะไล่บรรทัดไปเรื่อยๆครับ1 2 3 4นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้แสดงข้อมูลบน tag table ตรงนี้ครับเราต้องย้าย query ครับ นี่ครับย้ายไปเลยครับ นะครับย้าย query ครับไปไว้ข้างบนมันครับ คัดไปเลยครับ จากนั้นครับไปที่แท็กเปิด PHP ข้างบนเลยครับ นี่ครับ ต่อจาก include header นี่แหละครับ วางได้เลยครับ นี่ครับวางได้เลย ให้ query มันอยู่ข้างบน แล้วก็การ echo ก็อยู่ล่าง query นะครับมันจะทำงานจากบนลงล่างมาแบบนี้นะครับการทำงานของโค้ดนะครับผมต่อไปครับ save refresh ดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับมีข้อมูลมาแสดงเรียบร้อยแล้ว นะครับผมขั้นตอนต่อไปครับเรามาไล่ echo ข้อมูลที่ต้องการนะครับ บน tag table ตัวนี้นะครับ บน tag table ตัวนี้ครับผมเปิดเป็น tag h4 แล้วกันนะครับให้มันมีความ ใหญ่นิดนึงแล้วก็เน้นนิดนึงนะครับ เราพิมพ์ข้อความว่า order id นี่ครับทำเป็น ข้อความไว้ก่อนแล้วก็ br ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวนี้ก็คือค่อยไปจัดทีหลังได้นะครับอันนี้ให้แสดงข้อมูลให้ได้ก่อนนะครับมี order id แล้วก็ ส่งไปที่นี่ครับแล้วก็ colon แล้วก็ br นะครับยังไม่ต้องสวยนะครับให้ทำงานได้ก่อน นะครับ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ br นะครับ แล้วก็ comma email นี่ครับ br แล้วก็ วันที่ สั่งซื้อนะครับ นี่ครับให้ได้แบบนี้ก่อน แล้วก็ ย้ายตัวนี้ครับมาไว้ตรง นี่ครับ มีชื่อผู้สั่งซื้อแล้วก็ address นะครับลอง save run ดูก่อนนะครับ ไปทีละ step เห็นไหมครับ order ID นะครับ เรามาไล่แสดงข้อมูลอีกครับ เริ่มจาก order ID ครับ เราก็คัดลอกตัวนี้มาเลยครับ แล้วก็แสดงเป็น OID นะครับ เรียกคอลัมน์ไหมถูกต้องนะครับ ส่งไปที่นะครับ มีชื่อของลูกค้าเสร็จแล้ว นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ BR นะครับ BR เสร็จแล้ว แล้วก็คัดลอกมาครับ แล้วก็ไปเอาคอลัมน์ที่ใช้เก็บที่อยู่ครับมาใช้งาน ก็คือ o_addr นะครับ เป็นคำย่อนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ br เพิ่ม ต่อไปเป็นเบอร์โทรอีเมลครับ เราคัดลอกมาเลยครับ นี่ครับ คัดลอกวางไว้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็น phone แล้วก็ อีเมล แล้วก็ ต่อไปครับเป็น วันที่สั่งซื้อ copy echo ไปก่อน แล้วก็ไปดูชื่อคอลัมน์ นะครับ ก็จะอยู่ใน o_dttm นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ได้นะครับ นะครับ แล้วก็เอามา echo ให้ถูกต้อง แล้วก็ br เพิ่มนิดนึงครับ แล้วก็สถานะ นะครับสถานะในปัจจุบันนะครับว่าอยู่ถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะครับ คัดลอกมาแล้วก็วางครับ แล้วก็ไปเอาคอลัมน์ o_status มาใช้งาน นะครับ save แล้วก็ refresh นี่ครับวางแล้วก็ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับ ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ต้องสวยงามมาก ให้มันแสดงได้ก่อนนะครับผม นี่ครับให้ดู query อีกรอบหนึ่งนะครับ ย้าย query ไปไว้ข้างบนนะครับ ต่อจาก include header นะครับ นี่คือ query นี่ครับ แล้วก็ echo นะครับ ข้อมูลของผู้ซื้อ นี่ครับ ในตารางก็เหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงเหมือนเดิม โอเคนะครับสำหรับการ query ข้อมูลที่ เกี่ยวกับข้อมูลผู้สั่งซื้อมาแสดงนะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับเป็น สถานะ นะครับ สถานะครับมันถ้ามันแสดงเลข 1 2 3 เนี่ย คือเราไม่รู้เราไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่ายังไงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมาสร้างเงื่อนไขให้มันแสดงข้อมูลที่มันถูกต้องครับ ก็คือแบบนี้ครับอย่างเช่นที่เราคอมเมนต์ไว้นะครับ1เท่ากับรอชำระเงินนะครับ2เท่ากับชำระเงินแล้ว 3 ตรวจสอบเล่ม S นะครับ4ยกเลิก นะครับ เราจะมาสร้างเงื่อนไขในการตรวจสอบสถานะในปัจจุบันครับว่า มันถึงสถานะไหนแล้วนะครับ โดยที่เอาข้อความที่เราเข้าใจมาแสดง แทนตัวเลขแบบนี้ครับ เพราะว่าการแทนค่าด้วยตัวเลขคือ เราไม่เข้าใจครับว่ามันหมายถึงอะไร อ่ะโอเคนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นการสร้างเงื่อนไขการแสดงสถานะนะครับ ที่เป็นข้อความที่เราเข้าใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ